สวัสดีงามๆครับ วันนี้ปี่น้อยได้ผักละมานี่เนาะครับเนาะ อย่างแวดสวนเนี่ยครับ ได้มาจัดหลาย ปี่น้อยมัดตอกพร้อมนะครับ โอ้หวยกระบะทุก <laughs> จะไปเชาะกินแวดสวนนะครับเนาะ วันนี้แกงผักละครับ แกงผักละใส่เห็ดเนาะ เห็ดนี่ก็ไม่ได้ปลูกคนเดียวของเก่า <laughs> ซื้อเปิดมาครับ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูเนาะ หูหนูหูลวะหูแมวสปะหู อันนี้ก็เป็นเห็ดไอ้ผู้ฐานกันครับ เห็ดนี่รสชาติดีนะครับเนาะ ปี่น้อยจะแกงใส่ปลาแห้งครับ ปี่น้อยเอาปลาแห้งมาแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มาพอน้ำพริกกันครับ อ่ะ อันนี้พริกแกงผักละ ผักเสี่ยวบ้านเฮานะครับเนาะ แล้วแต่บ้านแต่จองจะยะกินนะครับเนาะ ปี่น้อยใส่พริกแห้งครับ ใส่ห้าครับ ใส่กะปิ ใส่หอมแดง หอมขาว อันนี้หอมโทน <laughs> อ่า ไปตำกันเลยครับ อ่ะ ตั้งน้ำไว้รอเลยครับ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันครับปลาที่เขาไปแช่น้ำไว้ครับ หักปุ่นหักเพ่พอแล้วนะครับเนาะ ฉีกปุ่นฉีกเพ่พอครับ นี่ครับ ต้มปลาก่อนครับ ปลาที่เขาไปฉีกไว้ครับ ใส่ไปเลย นี่ แกงปลาไปเมินๆก่อนครับ ให้ปลาสุกปลาเปื่อยก่อนนะครับเนาะ ช่วงที่รอปลาสุกปลาเปื่อย เอาเห็ดมาฉีกครับ จะใส่มัดนี่เลยก็ได้นะครับเด้ออันนี้มันใหญ่ไปเนาะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนูนะครับ นั่งทำความสะอาดตัดตีนมันขวางครับปลาเริ่มเปื่อย พริกที่เขาตำไว้จกใส่เลยครับ ไปลืมน้ำข้างล่างครกเด้อครับเด้อ หวานก็ชูรสกัน อ้าหวยกับปลาทูนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ออกมาได้เนาะ ธรรมโมสังโฆ ไม่อยากจะเอ่ย <laughs> ไปรุ่นต่อไปครับงวดหน้าก็ลาบสักสิบห้าวันกันเนาะ นะครับ แกงละไว้นี่ก่อนครับปล่อยปลาเปื่อยๆดีๆนะครับเนาะ เพราะปลามันนี่มันเป็นปลาแห้ง มันแข็งครับ ต้องไปเจน้ำก่อนนะครับ ละไว้นี่ก่อนครับ ช่วงที่รอคอยปรุงรสไปด้วยกับบะพิษครับ ชูรสไปไปเห็นน้อย เพิ่มความกลมกล่อมใส่ผงปรุงรสไปเห็นน้อยครับ เอาเห็ดใส่เลยครับ ป๋าเริ่มเปื่อยแล้วครับ เอาเห็ดใส่ก่อนครับ ผักละใส่ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็แล้วแล้วนะครับเนาะ ผมมักเห็ดครับ ใส่เห็ดหลายๆ นะครับ กดลงน้ำนี่ ปลาเห็ดสุก เอาผักละมาใส่กันแล้วนะครับ ผักละใส่ไปเลย ช่วงนี้ผักละงามครับ โป่งงามงาม ฝนตกนะครับเนาะ แต่ว่าชลบุรีฝนตกนะครับเด้อ ตอนนี้ปี่น้อยอยู่สัตหีบนะครับเนาะ ปี่น้อยมาควบคุมการก่อสร้างห้องน้ำห้องครัวของปี่น้อยเนาะครับเนาะ ปี่น้อยเริ่มทำร้านอยู่สัตหีบนี่นะครับเด้อ ลงสะพานทางด่วนใหม่ที่เปิ้นก่อสร้างใหม่มาปุ๊บก็ถึงแล้วครับ ถนนสามสามหนึ่ง ถนนสายยุทธศาสตร์สามสามหนึ่งนะครับเนาะ สักสองเดือนไปแล้วครับ สักสองเดือนไทยจะแล้ว ไทยเปิดได้เนาะ แฟนคลับแฟนเพจลูกค้าปี่น้อย อยู่โซนนี้ระแวงระวังนี่ รอคอยกำนะครับเนาะ คอยเวลาทำร้านสักสองเดือนครับ ผักละนี่ก็ตึงยังว่าเด้อ แมงงอนนี่จะส่งๆหน่อย <laughs> มันสาผักละครับ ผักละลงไปแล้วมันต้องแกงเหมือนนะครับ ปีนซ้ายปีนขวาสักกำสองกำกับปอเลย มันแบบเหม็นเขียวเหม็นหื้นกับปอครับ นะเหมาะขนาดพี่น้อง หอมหอม ตั้งแต่กระเหม็นเหม็นผักละ <laughs> โอ้ผักป่าเปื่อยจัดเหมาะครับเนาะ พอแล้วครับไปปิดแก๊สเลย อ่า โทษโทษพี่น้องครับเนี่ยกับข้าวเมืองเมืองเขาครับเนี่ยแหมเดี๋ยวพี่น้อยจะมาขายอยู่ชนไอ้สัตหีบนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ซ่อมซ่อมไว้กัน <laughs> เนี่ยกินกันนะครับเนาะเนี่ยครับ พี่น้อยเนี่ยจะนี่หน้าตาต้องเป็นที่ครับร้านพี่น้อยครับนะครับ เหมาะขนาดโดพอปลาแห้งโด โอ้โห มาเด้อครับ มากินข้าวด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ